สวัสดีค่ะ พบกับมิตซูรถสวย by เซลอูนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลอูมีรถมาใหม่และรถที่แบบเพิ่งมาสดสดร้อนร้อนๆเลยนะคะเซลอูต้องรีบมาให้ลูกเพจทุกๆท่านได้ชมกันเลยนะคะ และก่อนที่จะไปชมกันนะคะเซลอูฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเซลอูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนั่นเองนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่ารุ่นที่เซลอูบอกมาแรงและมาใหม่ตอนนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ มิตซูทัชเราใส่ใจทุกการสัมผัสนะคะ และรุ่น ATHLETE นะคะ ได้มี Mitsubishi Connect นั่นเองค่ะ แอปนี้นะคะทำให้ลูกค้าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล็อกรถผ่านแอปนะคะ และเปิดแอร์ผ่านแอป หารถผ่านแอปก็ได้นะคะ และหาสัญญาณรถนะคะผ่านแอปได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าไฮเทคมากๆสำหรับยุคนี้นะคะ ท่านไหนที่สนใจ ATHLETE นะคะ บอกเลยว่าต้องคันนี้เท่านั้นนะคะ และนี่เลยค่ะ เป็นเจ้า All New TRITON นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น ATHLETE นะคะ ที่ทุกๆท่านนะคะ รอคอยอยู่ใช่ไหมคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาใหม่สดๆ ร้อนๆเลยเซลอูต้องรีบมารีวิวให้ลูกเพจทุกท่านได้ชมกันเลยนะคะสำหรับเจ้า All New TRITON ATHLETE รุ่นนี้นะคะ มีมาให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ แต่รุ่นที่เซลอูมารีวิวให้ชมวันนี้นะคะ เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองค่ะ และสีนะคะมีให้เลือกสีสี เป็นสีขาว สีดำ สีเทานะคะ และจะเป็นสีส้มนะคะ ยามามุกิ Orange นั่นเองค่ะ ชื่อเขาแบบดูเท่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นสีส้มนั่นเองค่ะ เด่นเห็นแต่ไกลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันว่ารุ่นนี้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เริ่มจากห้องเครื่องเลยนะ ห้องเครื่องของเขานะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เป็นเครื่อง Hyper Power นะคะ ให้มาถึงคูณ สอง เลยนะคะ เป็นแรงม้าให้มาสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้านะคะ และรอบของเขานะคะ ให้มาสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าให้มาแบบเครื่องจุกๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ เครื่องแรงมากๆเลยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้ยังไม่พอนะคะ เขาได้เปลี่ยนออปชั่นมาใหม่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะที่เปลี่ยนใหม่นะคะ เริ่มจากไฟก่อนเลยนะคะ ไฟของเขานะคะเป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daylight ก็เป็น แอล อี ดี นะคะ และไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ยังไม่พอไฟตัดหมอกก็ยังเป็น แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านหน้าฝั่งนี้นะคะเขามีสัญลักษณ์ Mitsubishi มาด้วย แต่ถ้าลูกเพจท่านไหนนะคะที่ชอบตกแต่งอะบอกอย่างนี้เลยละกัน เราสามารถติดตั้งโลโก้โครเมียม Mitsubishi ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นและสวยงามมากๆเลยนะคะ และกระจังหน้านะคะเขาดีไซน์มาดูใหญ่และบึกบึนกว่าเดิมนะคะ การดีไซน์นะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดสีดำนั่นเองค่ะ เพิ่มความบึกบึนและความเป็นสปอร์ตนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ ระบบ ด้านใต้กันชนนะคะเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นสีรมดำนะคะ สีโครเมียมรมดำนะคะ ก็จะดูสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ดูสวยงามดูบึกบึนหล่อมากๆเลยนะคะ มาต่อด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างค่ะเขาได้ตกแต่งเป็นซุ้มล้อสีดำมาให้แล้วนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนั่นเองค่ะ และล้อของเขานะคะให้มาใหญ่มากๆเลยนะคะ จะได้รับน้ำหนักได้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ให้ขนาดมานะคะเป็น สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นของ Mitsubishi นั่นเองค่ะ ยังไม่พอนะคะ เป็นดิสคู่หน้าเลยนะคะ ต่อมานะคะ รุ่นนี้ค่ะได้ติดตั้งเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะคะ มองเห็นได้รอบคันเลยนะคะ และมีไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกมาให้ด้วยนะคะ และกระจกเขาก็จะครอบเป็นสีดำด้วยนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านข้างจุดอับสายตามาให้ด้วยค่ะ และรุ่นนี้นะคะ ได้ติดตั้งราวหลังคานะคะ เป็นสีดำมานะคะ เซลอูพามาชมด้านในกันนะคะ ว่าออปชั่นด้านในนะคะ จะมีอะไร เซลอูจะพามาชมด้านในกันนะคะ ว่าด้านในหรูหราและว้าวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมทีละจุดกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ด้านในนะคะเขาดีไซน์ใหม่เริ่มจากหลังคาเลยนะคะหรูหรามากๆนะคะ เพราะว่าเขาดีไซน์มานะคะ ด้านบนหลังคานะคะเขาดีไซน์มาเป็นสีดำนะคะ สังเกตง่ายๆเมื่อก่อนเนี้ยจะเป็นสีเบจนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ Athlete เขาได้เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหราขึ้นมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่พวงมาลัยกันก่อนเลยละกันนะคะ พวงมาลัยนะคะ ดีไซน์ใหม่เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนั่นเองค่ะ จะไม่มี piano black นะเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบรมดำนั่นเองค่ะ เพิ่มความดุดันเข้ามานะคะ และในส่วนของด้านซ้ายนะคะเขามี multifunction มานะคะเขาจะมีเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะคะ แล้วก็เมนูตรงนี้นะคะเขาจะลิงก์กับหน้าจอเรือนไมล์นั่นเองค่ะ ไว้สำหรับตั้งค่าและดูออปชันต่างๆนะคะ และด้านขวาฝั่งนี้นะคะเขาก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงนั่นเองนะคะ ใช้งานไม่ยากเลยค่ะ เวลาเราใช้งานใช่ไหมคะ เราก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ล็อกความเร็วสมมุติล็อกที่ หนึ่งร้อย นะคะ เราเอาเท้าออกได้เลยนะคะ เราก็ขับตามคันข้างหน้า ถ้าคันข้างหน้าขับ แปดสิบ รถเราจะลดเหลือ แปดสิบ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงปุ่มเขาไม่ได้อยู่ตรงตรงนี้แล้วนะคะ ที่ control นะคะเขาเปลี่ยนมาอยู่ที่พวงมาลัยนั่นเองค่ะ นี่เลยการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะคะ มี สาม ระยะเหมือนเดิมนะคะ ระยะห่างสูงสุดก็ สี่ เมตรนั่นเองค่ะ ตั้งได้ สาม ระดับเลยนะคะ และมาชมหน้าปัดเรือนไมล์กันนะคะ รุ่น Athlete นี้นะคะ ให้หน้าปัดเรือนไมล์แบบ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด นิ้วเลยนะคะ เดี๋ยวเซลล์จะกดให้ดูนะคะว่าเมนูอยู่ตรงไหน ปุ่มเมนูอยู่ตรงนี้เองนะคะ กดไปปุ๊บนะคะ เราก็จะมีนี่เลื่อนตรงนี้นะคะ ก็จะมีมีเดียนะคะ แล้วก็โหมดนี้ระบบช่วยผู้ขับขี่นะคะ หรือว่าเราจะเลื่อนฟังก์ชันนะคะ ดูทีละฟังก์ชันก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่านะคะ และโหมดนี้นะคะ เป็นโหมดเราวิ่งไปแล้วกี่กิโลนะคะ และหน้าจอของเรานะคะ มีระบบแรงดันลมยางให้ดูด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากดูระบบนี้ก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ
กดโอเค
เราก็สามารถเลื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าล้อหลังนะคะ หน่วยแรงดันลมยางนะคะ และสามารถตั้งค่าได้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอกันนะคะ หน้าจอของเขานะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ ให้มาขนาด เก้า นิ้วเลยเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ หน้าจอนะคะมีเมนูมาให้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Auto Android นะคะ เดี๋ยวเซลล์อูให้ดูนะคะว่าใช้งานยังไงบ้างนะคะ นี่เมนูมีมาให้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบนำทางให้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีปรับแสงได้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าขับรถเวลากลางคืนนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนคลื่นวิทยุนะคะ แล้วก็มีโหมดเมนูมาให้นะคะ แล้วก็มีระบบนำทางนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้องนะคะ ของเราจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ลูกค้าสามารถกดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าด้านข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถกดดูได้เลยนะคะถัดมาค่ะ แอร์ของเขานะคะ ดีไซน์มานะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ แป้นของเขาจะเป็นแบบเปียโนนะคะ ดูดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ เราสามารถกดออโต้ได้นะคะ แล้วก็ระบบอากาศหมุนเวียนภายในนะคะ แล้วก็ปรับแอร์นะคะ เพิ่มลดแรงลมตรงนี้ได้เลยนะคะ และมีโหมดนะคะ ให้แอร์ออกด้านบนด้านล่างนะคะ จะมีโหมด sync ให้ด้วยนะคะ แยกอุณหภูมิแบบอิสระเหมือนปาเจโร่สปอร์ตเลยนะคะ สามารถแยกอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถปรับอุณหภูมินะคะ นี่แยกกันซ้ายขวาได้เลยค่ะ และถัดมานะคะ ปุ่มสตาร์ทย้ายมาอยู่ด้านซ้ายแล้วนะคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ทั้ง Type วันและ Type C นะคะ มีมาให้ทั้งสอง Type เลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ รุ่นนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ก็จะมี diff lock มาด้วยนะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ให้กำลังไฟถึง สิบสอง โวลต์เลยนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อ ตัวแปลงนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยค่ะ Wireless Charger มาด้วยนะคะ และเกียร์ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ หก สปีดนั่นเองค่ะ ให้ความเร็วแรงแน่นอนเลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับโหมดนะคะถึง เจ็ด Drive Mode เลยนะคะ โหมดการขับขี่ เจ็ด Drive Mode มีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเซลล์อู๋พามาชมนะคะ เริ่มจากโหมดแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นโหมด ปกติ normal นั่นเองค่ะ โหมดถัดมานะคะ ก็จะเป็นโหมด Eco นะคะ โหมดประหยัดนะคะ เป็นถนนปกติเลยนะคะ และโหมดที่สามนะคะ จะเป็น Snow นะคะ เป็นโหมดหิมะนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เป็นโหมด Gravel นะคะ เป็นโหมดกรวดถนนลูกรังนะคะ แล้วก็โหมดต่อไปเป็น Mud นะคะ ก็คือโหมดโคลนนั่นเองค่ะ ไว้ลุยโคลนนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นโหมด Sand นะคะ อันนี้จะเป็นแบบลุยทรายนะคะ เวลาลูกค้าแบบจะขับบนทรายนะคะ ต่อมาจะเป็น โหมดร็อกนะคะ เวลาเราขับบนหินลุยๆนั่นเองค่ะ รวมๆแล้วมีให้ถึงเจ็ดโหมดเลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ของเราเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time เลยนะคะ มีมาให้ถึงสี่โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี หรือ สี่ แอล แอล ซี นะคะ ลูกค้าสามารถใช้ได้ตามสภาพถนนเลยค่ะ และกระจกนะคะของเขาก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล่องใส่แว่นนั่นเองค่ะ และจะเป็นไฟนะคะ ไว้อ่านหนังสือนะคะ และตรงนี้จะมีปุ่ม เอส โอ เอส แบบฉุกเฉินมาให้ด้วยนะคะกรณีลูกค้ามีเหตุฉุกเฉินนะคะ สามารถกดปุ่ม เอส โอ เอส เรียกใช้บริการได้เลยนะคะ และรุ่น ATHLETE นะคะ ได้มีเก๊ะมาเพิ่มแล้วนะคะ ด้านบนแล้วก็จะเป็นด้านล่างนะคะ มีให้สองชั้นเลยนะคะ ไว้ใส่ของจุกๆกันไปเลยนะคะ และจะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น ATHLETE นะคะ จากที่ทุกๆท่านเรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลย มีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์จริงๆนะคะสำหรับรุ่น ATHLETE ค่ะ มีให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ มีทั้งสองด้านเลยนะคะ ใส่กันไปจุกๆเลยค่ะ ที่วางแก้วตามคำเรียกร้องค่ะ และที่เปิดประตูนะคะเขาดีไซน์มาเป็นสีรมดำนะคะตัดกับ piano black สีดำเงาเงาแบบนี้นะคะ และเบาะนะคะด้านคนขับก็จะเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะคะปรับได้แปดทิศทางเลยนะคะ เบาะหนังนะคะของเขาจะดีไซน์เป็นสีส้มนะคะตัดเบาะหนังกลับนะคะเป็นสีดำนะคะก็คือการดีไซน์ของเขานะคะจะเน้นสีส้มตัดสีดำนั่นเองค่ะเบาะนี้เป็นเบาะหนังกลับที่นิ่มมากๆและนั่งสบายมากๆเลยนะคะ และรุ่น ATHLETE นะคะได้มีราวหลังคามานะคะเขาจะดีไซน์เป็นสีดำนั่นเองค่ะ ตัดกับสีตัวรถนะคะและยังไม่พอนะคะที่เปิดประตูเขาก็ดีไซน์เป็นสีดำตัดสีตัวรถด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะเขาได้ติดตั้ง roll bar มาให้ด้วยนะคะจะเป็นโลโก้ Mitsubishi นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรมสีเทานั่นเองค่ะ และช่วงล่างนะคะเขาได้ดีไซน์ใหม่นะคะจะเป็นแหนบนะคะแบบสองชั้นเลยนะคะจะเป็นแบบ coil spring นะคะแบบปีกนกรับน้ำหนักได้ดีมากๆนะคะ และด้านหลังนะคะตรงนี้นะคะเขาได้ติดตั้งเป็นซุ้มล้อสีดำมานะคะให้ตัดกับชุดแต่งของเรานะคะรุ่นนี้นะคะเขาได้ติดตั้งกระบะ liner มาเรียบร้อยแล้วนะคะด้านในใส่ของถือว่าบรรจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะการดีไซน์ด้านหลังนะคะเขาก็จะดีไซน์ตรงนี้นะคะที่เปิดจะเป็นสีดำด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกล้องถอยหลังนะคะมาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะและตรงนี้นะคะก็สามารถล็อกท้ายกระบะได้ด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ ATHLETE นะคะแปะไว้กับรุ่น ATHLETE โดยเฉพาะเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะได้ติดตั้งกันชนท้ายมานะคะพร้อมกับเซ็นเซอร์ท้ายนะคะสี่จุดเลยค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ATHLETE รุ่นนี้นะคะเขาไม่ได้มีสติกเกอร์มานะคะเขาก็จะเป็นสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะลุยๆนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเน้นตัดสีดำนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากติดสติกเกอร์เพิ่มเติมก็สามารถแจ้งเซลล์อูติดตั้งได้นะคะและตอนนี้นะคะเซลล์อูได้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกมากๆเลยนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะและสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจรถ ATHLETE นะคะอยากแต่งแบบหล่อๆนะคะลุยๆนะคะก็สามารถแจ้งเซลล์อูได้เลยนะคะ และสำหรับลูกเพจนะคะท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเซลล์อูมีบริการส่งรถฟรีถึงบ้านทุกจังหวัดเลยนะคะและปรึกษาเอกสารฟรีมีไฟแนนซ์บริการถึงที่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์อูฝากกดไลค์และกดแชร์กดติดตามเพจของเซลล์อูด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนั่นเองค่ะและวันนี้นะคะเซลล์อูขอลาไปก่อนกับรถ ATHLETE หล่อๆคันนี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะว่าจะเป็นรุ่นไหนสำหรับวันนี้เซลล์อูขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ